Hi คุณเมษแม่มดสล่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบเอ็ด ชาวลัคนาราศีเมษนะจ๊ะ มา อี พี นี้แม่มดจะเปลี่ยนจากการใช้จุดทศนิยมนะคะใน อี พี สามสิบห้า จริงๆ อี พี นี้จะต้องเป็น อี พี ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง แม่มดจะเปลี่ยนเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าแม่มดเนี่ยเดินทางมาถึง อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เอาล่ะ เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงลูปครึ่งหลังของมีนา หกสี่ นะคะ ว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะคุณเมษที่มีคนคุย ดูดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของเมซี่นะคะ ใบแรก เอาล่ะ ว้าว ไพ่พลังงานตัวแทนของเมซี่นะคือ High Priestess นะคะ คุณเมษพลังงานเนี่ยสำหรับชาวเมษที่มีคนคุยดูดูอยู่นะคะ in relationship อาจจะเจอกับอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนนะคะ พลังงานของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ แล้วก็คืออย่างเวลาในแต่ละ อี พี เนี่ย เอ่อ สมมติว่าในกรณีที่แม่มดบอกว่าจะมีคนกลับมา นั่นหมายถึงว่าเป็นพลังงานที่แรงที่สุด แต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษจะต้องเจอกับพลังงานแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่แรงที่สุดในลูปครึ่งหลังของมีนา หกสี่ นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษได้ไพ่ตัวแทนของคุณเป็น High Priestess เช่นอาจจะตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว อยู่ในพลังงานที่เป็นรักซ้อนซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนนะคะ The Emperor เช่นอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วเขาอาจจะไม่สามารถที่จะชัดเจน กับคุณเมษได้เพราะว่าคาราคาซัง และคงไม่สามารถที่จะชัดชัดเจนได้จริงๆนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะต้องทำเพื่อลูกหรือเออมีทรัพย์สิน สินสมรสธุรกิจ ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างความชัดเจนให้เมซี่ได้ก็มีความเป็นไปได้ Tower ก่อนหน้านี้นะคะ ชาวเมษหลายๆคนที่เจอกับพลังงานของรัก ที่ไม่ชัดเจนอย่างชัดเจนเนี่ย อาจจะมีการจบหรืออาจจะจบใน อี พี นี้เลยนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่หน้างานของแต่ละคนนะคะ Devil คุณเมษเจอพลังงานของรักซ้อนซ่อนเร้นปิดบังอำพรางนะคะ อันนี้พลังงานน่าจะมาจากอะไรที่ว่าบอกว่าโสดแต่จริงๆไม่โสด บอกว่าเลิกแต่จริงๆไม่ได้เลิกนะคะ คุณเมษไปเจอพลังงานแบบนั้น หรือชาวส่องนะคะ เจอพลังงานแบบนี้นะคะ ซึ่งชาวเมษเป็นคนทำซะเอง ก็มีความเป็นไปได้ แต่พลังงานยังไงก็ตามแต่จะทรงนี้นะคะ The Empress คุณเมษอาจจะเลือกที่จะจบนะคะ กับอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะ เลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ เอออ่ะ เดี๋ยวขอเปิดต่อแล้วกัน สองดาบ ใน ชาวเมษบางคนอาจจะกำลังตัดสินใจที่จะจบนะคะ ตัดสินใจที่จะเด็ดขาดกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ กับคนที่มีความเจ้าชู้ คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หวังแค่ benefit ก็มีความเป็นไปได้นะคะ Page of Wands คนที่มีความเป็นเด็ก ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในแง่ของการกระทำคำพูดนะคะ ได้หมดนะ พลังงานดูทรงแล้ว น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ทำให้คุณเมษเหนื่อยนะคะ กับการที่จะมี relationship หรือ in relationship กับคนคนนี้ใน อดีตที่ผ่านมานะ แม่มดต้องพูดอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นิ่ง สี่ดาบ นิ่งนะคะ เช่นอาจจะ มีการบล็อกนะคะ มีการโป๊ะ อาจจะบางคู่ไม่บล็อก อาจจะโป๊ะแล้วนิ่ง รอว่าจะมาบอกอะไร จะมาพูดอะไร จะมา เจรจาอะไรนะคะ หรือในบางคนอาจจะบล็อกเทจบหันหลัง แล้วต่างคนต่างนิ่งเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า กระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ นิ่งแล้วแฮงแมนด้วย ก็ มีอาการอึ้งกิมกี่นะจ๊ะ แล้วก็งงในงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามันอาจจะดูแทบไม่ออกเลยหรือไม่ได้อีเอะอะนะคะ ทฤษฎีเอะยังไม่ทันจะทำงานเลย โป๊ะซะแล้วนะจ๊ะ นี่คือพลังงานของเมซี่สำหรับคนที่มีคนคุยดูดูอยู่ in relation นะคะ มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ได้หมดนะคะ อย่างที่บอกว่าพลังงานเป็นอะไรที่ หนึ่งนะคะ ตกเป็นมือที่สามไม่รู้ตัว คนในเงามืดแบบไม่รู้ตัวนะคะ สองคือ เซอร์ไพรส์ว่าคนที่ไว้ใจอ้าว ดันมีใครบางคนซุกอยู่ แล้วจริงๆแล้วเราเนี่ยแหละที่เป็นคนมาทีหลังนะคะ คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์เลยนะจ๊ะ เอาล่ะ นี่คือพลังงานของเมซี่ที่มีคนคุยนะคะ แม่มดจะขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้นะว่า ชาวเมษนะ ที่มีคนคุย เขาจะจัดการยังไงกับคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษนะคะ ในด้านมืดเป็นยังไงบ้าง Wisdom นิ่ง คุณเมษบางคนอาจจะเลือกที่จะเงียบนะคะ หรือเขาอาจจะเลือกที่จะเงียบนะคะ มีใครบางคนนะ เงียบนะจ๊ะ หรือเงียบกันทั้งคู่นะคะ อยู่ๆก็เหมือนตายจากจ้ะนะ เอาล่ะ เช็คต่อ Sad จ้ะ Oppression Sad มันแบบว่าเจ็บในเจ็บนะ เนื่องจากว่าไม่คิดว่าคนที่คุณเมธไว้ใจเนี่ยจะทำกันได้นะคะ หรือชาวส่องที่ดีลกับชาวเมษอยู่นะ ก็ไม่คิดว่าชาวเมษเนี่ยเขาจะมีใครบางคนซ่อนอยู่นะคะ เป็นเซอร์ไพรส์นะ เอาล่ะ ไปต่อสิ Five of Coins มีลูกหอบลูกมีเต้าหอบเต้าเลยนะจ๊ะ คือพลังงานเนี้ย ประการแรกนะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ รักที่เจอในแอปหาคู่ก็ได้นะจ๊ะ เอ่อ เป็นลักษณะของคนที่ เอ่อ อาจจะ มีครอบครัวแล้ว แล้วมีคนเข้ามาแทรกนะคะ ทำให้ ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะ คือตัวคุณแม่เองนั่นแหละ มีครอบครัวแล้ว แล้วดันไปเจอคนที่ถูกใจนะคะ หรือมีใครบางคนเข้ามา แล้ว คุณแม่กับคนของคุณอยู่ในสภาวะความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะ เอ่อ คาบลูกคาบดอกนะ กำลังอยู่แบบระหองระแหงนะคะ มีความเป็นไปได้แต่ยังไงก็ตามแต่ คงจะต้อง อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลือก ครอบครัวในบางคน หรือในบางคนมีครอบครัวแล้วไปบริหารเสน่ห์นะคะ ซะเอง ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เอาเป็นว่าพลังงานมีมือที่สามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองไปไปเป็นมือที่สามหรือมีใครบางคนบริหารเสน่ห์กับชาวเมษแล้วชาวเมษนะคะ เอ่อ ไปเจอว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณเมษคนเดียวไม่ได้คบคุณเมษคนเดียวนะคะเอาล่ะทีนี้แม่มดจะขยายพลังงานจากจักรวาลให้อีกนะคะ attraction คือเป็นพลังงานที่คุณกับเขาเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากในแง่ของว่าคุยกันแล้วไปกันได้นะคะมีความสุขนะสนุกนะจ๊ะแล้วก็เคมีค่อนข้างตรงกันนะคะ Pay attention to your red flags หรือการที่ บางทีอาจจะเอะใจช้าไปเช่น มีมีการหายนะเสาร์อาทิตย์หายตอนกลางคืนหายนะคะคือมีการไม่ ไม่ตอบไลน์หายไป เอ่อแล้วตอบเช้าเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นพลังงานที่ลืมเอะใจว่าเขาน่าจะมีใครบางคนอยู่นะคะ Reconciliation เป็นพลังงานของอะไรที่ น่าจะโป๊ะเป็นพลังงานแรกเลยนะคะ ไปเจอ นะคะไปเจออะไรบางอย่างนะที่ไม่คาดคิดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบางคู่อาจจะเป็นพลังงานที่มีใครบางคนโทรหาชาวเมษคอนแทคมานะว่า คนของเขา นะคนที่คุณเมษคุยอยู่เป็นคนของเขาก็มีความเป็นไปได้นะคะนี่คือพลังงานของชาวเมษที่ดูค่อนข้างที่จะปวดหัวพอสมควรนะจ๊ะเดี๋ยวแม่มดซาร่าจะ ถามครูบาอาจารย์ให้แล้วกันนะคะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะขอบคุณ แปดหมื่นเจ็ดพัน Subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะคะขอบคุณ เก้าพันสามร้อย คนที่ติดตามในเพจ ถ้าอยากรู้พลังงานด้านมืดนะ ว่าเขาเนี่ยคิดยังไงกับคุณในชาวเมษคุณดิวกับใครบางคนอยู่ที่มีลักษณะพลังงานแบบนี้นะหรือชาวส่องที่ดิวกับชาวเมษอยู่แล้วเขามีพลังงานแบบนี้นะคะความไม่ชัดเจนนะหรือไปโป๊ะ แล้วไม่ได้มีการคุยกันอยากรู้ว่าคนนั้นคือใครอะไรยังไงนะคะ ให้ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปบอกพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะไม่ใช้อย่างอื่นนะคะติดต่อผ่าน ไอ ดี ไลน์ หรือ Inbox มาในเพจแม่มดซาร่านะคะเอาล่ะถามครูบาอาจารย์ให้นะ ว่าคุณเมธเนี่ย จะอะไรยังไงกับ คนนี้ดีนะคะ จะอะไรยังไง กับคนนี้ดี ซึ่ง ดูจากทรงพลังงานแล้ว น่าจะ มีการหยุดคุยนะคะ บล็อกนะ แล้วก็ น่าจะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วพอมาโป๊ะมันเลยเหมือนกับเป็นการยืนยันคำตอบว่า ตลอดระยะเวลาที่ไม่ชัดเจนมาเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีชาวเมษคนเดียวนะจ๊ะ เอาล่ะ ถามว่าจะมีการคุยกันเคลียร์ไหมในบางคู่อาจจะมีนะคะ แต่ในบางคู่อาจจะ บล็อกเลยนะคะ เพราะว่า อาจจะยังไม่ถึงขนาด in relation เพราะนั้นก็เสียเวลาที่จะเคลียร์นะคะ เอาล่ะ นี่คือชาวเมษที่มีคนคุยในช่วงลูปครึ่งหลังของมีนา อี พี เจ็ดสิบเอ็ด นี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอขยายพลังงานยังไงนะ โทรหาแม่มดในไลฟ์ก็ได้นะคะ วันทุกวันที่สิบและวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนะ สองทุ่มตรงนะคะ เอาล่ะ เรา จะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวเมษที่เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง สิบเก้า เมษายนนะ ในช่วงลูป ครึ่งหลังของ มีนา หกสี่ นะคะ สำหรับชาวเมษที่โสดนะจ๊ะว่าจะได้เจอใครบางคนในครึ่งหลังของเดือนมีนานี้ไหมนะ ใบแรกจะเป็นตัวแทนของเมซี่ เดธ คุณโสดเพราะคุณหักดิบเด็ดขาดกับพลังงานของใครบางคนมา คุณมีเดธอยู่ตรงนี้ มี Tower อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องและถูกใจนะคะ ก็คือหันหลังให้กับใครบางคนที่ ไม่ชัดเจน King of Wands ไปต่อนะจ๊ะ คือคนคนนี้น่าจะงานนำพามาเจอกัน หรือการเรียนนำพามาเจอกันนะคะ เก้าดาบ คุณเมธงงอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เช่น อยู่ๆเขาอาจจะหายไปนะคะ มีการเทนะ มีใครบางคนเทใครบางคนนะคะ เอ่อ หรือมีความไม่ชัดเจนอย่างชัดเจนก่อนหน้านี้นะคะ แล้วคุณเมธเพิ่งจบพลังงาน หรือจบกับคนที่มีพลังงานที่ไม่ชัดเจนนะ ห้าไม้เท้า เป็นพลังงานที่มี ปากเสียงนะคะ ในหลายๆคู่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่า เอาแล้วสรุปว่าคืออะไรนะ สรุปว่า เอ่อ ระหว่างเราคืออะไร คือยังไงนะคะ หรือคนคนนี้คือใคร ก็มีความเป็นไปได้นะ ห้าถ้วย แม่มดมองว่าคุณเมษเลือกที่จะเดินออกมานะคะ หันหลังให้กับพลังงานที่ไม่ ไม่ใช่อ่ะ คนที่เจอในเวลาที่ไม่ใช่นะคะ สี่ดาบ พลังงานนี้มาแน่นอนนะ สี่ดาบ สี่ดาบคุณได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้มาแน่นอนนะเมซี่จ๋านะ แม่มดมองว่าลูป อี พี นี้ค่อนข้างที่จะมาสอดคล้องกันมากๆนะคะ เจ็ดถ้วย คุณแม่ที่เป็นโสดน่าจะ move on แล้วล่ะนะ เช่นพลังงานที่แม่มดเห็นนี้อาจจะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือในบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในอะไรที่มันไม่ถึงขนาด in relation มีความเทาใน relation นะคะ มีความแบบเขาเรียกอะไร แค่คนคุย คุยอยู่นั่นแหละนะ ไปไม่ถึงไหน เพราะฉะนั้นเลยเป็นเหตุให้คุณเมธไม่ได้คิดที่จะปักหมุดที่คนคนนี้นะคะ Page of Swords เป็นลักษณะของพลังงานของเด็กนะคะ คนที่พูดจาไม่ถนอมน้ำใจนะ เอาล่ะ ไปต่อ Queen of Cups จริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในในระหว่างทางเนี่ย ก็ดูจะไม่ค่อยราบรื่นในแง่ของทัศนคติด้วยนะคะ สิบเหรียญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาอาจจะเป็นคนที่ผ่านกระบวนการแต่งงาน มีครอบครัว มีลูกเลยด้วยซ้ำนะคะ และคุณเมธเข้าไปอยู่ในพลังงานแบบนี้ เพราะเขาบอกว่าเขาหย่าแล้วแยกแล้วเลิกแล้วแต่เปล่า มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแม่รู้สึกว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง มันต้องชัดเจน แต่นี่ไม่เคยชัดเจน อาจจะมีการจบความสัมพันธ์กับพลังงานที่มีลักษณะอย่างที่แม่มดบอกมานะคะ ข้อใดข้อหนึ่งหรือทุกข้อนะจ๊ะ เอาล่ะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะคะ แม่มดจะขอขยายพลังงานถามจากจักรวาลให้ชาวเมษที่โสด Prince of Cups เป็นลักษณะของการบริหารเสน่ห์ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ เป็นลักษณะของการบริหารเสน่ห์ Balance ในระหว่างทางที่คุณแม่คุยกับคนคนนี้ เขาก็ มีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ ห้าสิบห้าสิบ นะ ไม่เต็มตัวไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจชาวเมษได้นะคะ Four of Coins ดูจากทรงพลังงานเนี่ย ก็คือจะลิงก์กับคนที่มีคนคุย คือคุณจบความสัมพันธ์กับอะไรที่ไม่ชัดเจน คนที่มีครอบครัว คนที่มีลูกแล้ว คนที่แต่งงานมาแล้ว พ่อม่ายหรือยังคาบลูกคาบดอก คนที่ ไม่ตอบโจทย์ อ่ะแม่พูดอย่างนี้นะ ไม่ตอบโจทย์นะคะ ทั้งนิสัยทั้ง status นะจ๊ะ เอาล่ะ ขยายพลังงานต่อ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามและต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้นนะ Pay attention to your red flags คุณได้เหมือนกันแล้วอีกหนึ่งคู่นะจ๊ะ เหมือนกันเห็นไหม จักรวาลเตือนแล้วว่าคนนี้ ไม่ใช่แน่นอนนะคะ เพราะเขาทำให้คุณเมษเนี่ยเหนื่อยนะเหนื่อยใจนะเหนื่อยใจมาก You deserve love จักรวาลบอกว่าคุณ คู่ควรกับอะไรที่คู่ควรนะเมซี่ เพราะฉะนั้น move on ไปต่อดีกว่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยนะจ๊ะ เอาล่ะ อีกหนึ่งใบ Give your relationship a chance คือถ้าในกรณีที่คุณเมษ เป็นครอบครัวกับคนนี้แล้ว อย่างที่แม่บอกว่าในบางคนอาจจะ เอ่อแต่งงานกันแล้วแล้วคนของเราไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น เป็นเหตุให้มีปัญหาในครอบครัวนะคะ ก็พลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่เก็บรักษาครอบครัวเอาไว้นะ เฉพาะเคสของคนที่มีครอบครัวนะคะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ด้านมืดว่าเขาคิดยังไงกับเมซี่นะ หรือชาวส่องที่อยากรู้ด้านมืดนะ ว่าเขามีเจตนาอะไร เขาคิดยังไง เขาจะกลับมาไหมนะคะ ส่งรูปนะ แม่มดอ่านพลังงานด้านมืดจากรูปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นเจ็ดพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่านะ ขอบคุณสำหรับ แปดพัน เอ้ย เก้าพันสามร้อย คนที่ติดตามในในเพจนะคะ ขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้มใน อี พี ที่ผ่านมานะ เขียนให้แม่มดน่ารักมากๆจริงๆเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ หลายร้อยรีวิวแล้วลองเข้าไปอ่านกันดูนะ แล้วก็ติดต่อแม่มดใน inbox นะคะ เอ่อหรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้ก็ได้นะจ๊ะ เอาล่ะ ครูบาอาจารย์มีอะไรอยากบอกชาวเมษนะ ที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ อืม ครูบาอาจารย์บอกว่า เรื่องความรักดูไม่ค่อยลงตัว แต่เรื่องงานดูปังนะจ๊ะ แล้วก็ยังไงก็ยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่อยู่ ความหมายคือว่าถ้าในกรณีของคนคนนี้เขามีอายุมากกว่าคุณเมธเป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ เขาก็คงจะยังมีเมตตาในแง่ของว่า ยังน่าเมตตาอยู่ตรงนั้นที่คุณเมธอาจจะไม่อยากจะคุยกับเขาแล้ว แต่เขาก็ยังอยากจะคุย อย่างที่บอกว่าคนคนนี้งานนำพามาเจอกัน การเรียนนำพามาเจอกัน เจ้านายกับลูกน้องนะคะ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง อาจารย์กับลูกศิษย์นะ ได้หมดนะคะ ได้หมดนะ แต่เป็นพลังงานประมาณนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ นี่คือ พลังงานของเมซี่ใน อี พี เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะจ๊ะ ยังไงเราเจอกันในไลฟ์วันที่ ยี่สิบห้า สองทุ่มตรงนะเมซี่ โทรหาแม่มดได้นะจ๊ะ สนุกสนานทีเดียวแหละ เวลาไลฟ์สดนะ โอเค see you บายบรุย.